สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานบ้านเฮาเด้อครับเด้อ อ่ามื้อนี้ลูกโบก็สิได้มาลงปลาบ่อที่สองครับ อ่าอยู่บ้านอ่าคำแหน ตำบลคำบงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับ อ่าอันนี้หนองที่สองครับหลังจากกินข้าวเที่ยงเรียบร้อยแล้วครับ อ่าเฮาก็สิได้มาลงหนองที่สองครับ อ่าคนกับซ้ำเก่าละครับ มาลงหนองที่สอง อ่าเฮาสิเบิ่งว่าหนองที่สองนี่สิปลาหลายส่ำใดครับ อ่าเอามาเบิ่งกันนะครับเด้อมาลุ้นกัน ฟ้าก็มีแดดแน่ มีครึ้มแน่ สาก็ จะยาวๆแน่ แต่ว่าก็บ่กว้างหลายปานใดครับแต่มันยาวๆแน่ครับน้ำเลิกบ่น้อทั้งพุ่น น้ำเลิกบ่เสียเวท ท่วมหัวเย็นมือครับก็คือว่าลงไปแล้วยกมือขึ้นมันท่วมนิ้วเฮานี่แหละครับก็เอิ้นว่าท่วมหัวเย็นมือ อ่าแดดร้อนครับ กระหายน้ำเขาต้องกินบักพร้าวซะก่อนครับน้ำบักพร้าว อ่าสิได้แบบชุ่มคอชื่นใจว่าซั่นว่า ครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับผม เนี่ยครับขอบคุณหลายๆนะพอเด้อ เนี่ยครับผม ชุ่มคอชื่นใจ ซิมมังกรแสบบ่บักพร้าว
บ่ต้องซิมครับ กินก่อนก็เลยก็ได้
วายคือแสบแต่ อีพ่ออีแม่ข่อยน้ำบักพร้าวไหม เอาเลยครับเอาเลย เอาเฮ้เอาเอาเอา เอาละครับแหใหญ่ลงแล้วแหเขียวครับแหเขียวเอามาสังเกตเบิ่งแหเขียวครับว่าสิได้ปลาวะครับ อ่าแล้วครับแหเขียวแหใหญ่ครับ อ่ามาเลยครับมาเลย เอาละครับเบิ่งครับตามใสครับ โอ้ถืออยู่ครับถืออยู่เอาตำแล้วครับตำแล้วครับตำแหแล้วครับ เอาแล้วครับแหไปน้ำปลาแล้วครับแห เอาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอามาลุ้นกันครับว่าปลาจีตัวใหญ่ซ้ำใดครับ เขาเจ้าว่าปลากับบ่ หน่อยเด้ครับปลาหลายอยู่ เอาละครับลงแล้วครับลงแล้วลงแล้วลงแล้ว มาแล้ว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 
ฮู้ว่าต่ำบัดขึ้นมาถึงดิดน้ำแล้วบ่ถือปลาบัดนี้
หืมมันจากไหนล่ะ
บ่มี
เอาเอาเอาหอยแรกครับบ่พันมีครับแหแรกครับ
ง่ายโดดลงอย่างดีมันช่วงใดน้ำบัดนี้
เอาปลาไปใส่เบิดปลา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 ไปใส่เบิด
ตับตึงมันนั่นแหละ
มันมันเป็นขี้ตมบ่อยู่ตารางนี่คือมันเป็นดินทรายคือกัน เอาละครับได้แล้วครับปลานวลจันทร์ใหญ่ครับ เอ่อปลานวลจันทร์ปลานวลจันทร์ได้แล้ว เอาติดอยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เอาได้อยู่ครับมันปลาแนวไหนครับ ครับเบิ่งนะครับว่าตัวใหญ่ส่ำใด อ้าวทางพุ่นกับปลานวลจันทร์คือกันครับ บ่อนี่ก็ เห็นหลักๆก็จะเป็นปลานวลจันทร์ ก็ตัวละเกือบเป็นโลนะครับปลานวลจันทร์ก็เลย เนี่ยครับ นี่ก็ได้ครับ อันนี้เป็นปลานิ่นครับตัวละโลกวัวมันครับตัวใหญ่ ปลานิ่นครับ แค่นี้ เบิ่งมุมกล้องอีกมุมนึงครับ จะได้ปลาแล้วบ่ฟังทั้งนั้น
อ้าว เกิดการมุดเกิดขึ้นพี่น้อง ติดหินบ่หรือจังใดนะครับ แต่ว่าที่นี่เนี่ยเห็นอ่าเหียนะครับสายกระไดเหียเลียนอยู่ครับ มาดูกันครับมาดูกัน ครับเขาฟังแล้วครับไม่รู้ปลายังนะครับอาจอาจจะเป็นปลาใหญ่นะครับ สาวไปแล้วครับพี่น้องสาวไปแล้ว สาวสายกระไดไปแล้ว
ปลาอย่างไรล่ะ นี่ปลาบึกบ่บน แต่มันเรียนไม่แต่ตัวใหญ่ได้ปลา
แม่นนวลจันทร์นี่บ่เรียน
นวลจันทร์น่ะเรียน นวลจันทร์ไหล
อ่าขึ้นไปเรียบร้อยครับปลายัง โอ้หลายตัวครับพี่น้อง
จักตัวเลย
โอ้นวลจันทร์เป็นหมูเลยพี่น้องนวลจันทร์เป็นหมูเลย
นวลจันทร์หมู
นะครับ นี่ครับ
เอาบ่อที่สองครับเบิ้งปลา ปลาแหนี่ครับเบิ้งได้ครับเออ แหเดียวได้ครับเนี่ย
มีตาบ่เนี่ย
เออ คุณนะครับเบิ้งเอาเบิ้งเอาครับคุณนะครับปลานวลจันทร์ ตัวสวยๆงามๆตัวละโลกวัวคนนี้ครับเนี่ยรุ่นนี่ไส้นี่ไส้เดียวมันมากกันเป็นหมูครับปลาหมูนี่ อ่านะครับคุณนะครับ นี่นะครับ อ่าสวยงามครับสวยงาม สวยสวยสวย อาญะเลยครับเนี่ยครับมิตรรุ่นนี้เลยครับ โอ้ยน้องมือนึงเล่าได้บ่ปั่นได้ครับมาน้องนี่เล่าหมานครับ โอ้แน่นอนแน่นอนอีหลี
พญาเนี่ยพญาเนี่ย
พ่อใหญ่แนบครับ เออพ่อใหญ่แนบเล่าหมานครับน้องนี่ครับน้องที่สองนี่ เออคนนะครับ โอ้ยมาขักมาแหน่แล้วตุ่มหมดเลยไหมครับ ป่าไหม สงสัยสิเป็นโมงป่าได้มั้งนี่ เป็นหลุมป่าคือว่า นี่วะครับ ปลดมาแล้วนะครับ ความสวยงามครับ ปลารุ่นเดียวไส้เดียวกันเบิดเลยครับปลานวลจันทร์ โอ้ โห ตัวนะครับปลานิ่นครับตัวละโลเลยครับปลานิ่น โอ้แน่นอนเลยครับอ่านี่ครับลูกแหนบนะครับเด้อ
ครับเด้อ
ลูกแหนบมันเจ้าของป่า อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นปลานวลจันทร์ครับใส่ท่อกันเป๊ะๆเลยครับ เนี่ยครับปลาที่ได้แล้วก็เอามาห้อยไว้ นี่แหละครับปลา
หนังมันของตา เบิดเมี่ยงเลย
ครับเป็นได้แค่นี้ครับ
ได้สามสี่ตัวครับ
สามสี่ตัว
เอาปลาคอใหญ่ให้เพิ่นเบิ่ง
แต่ว่าได้ฮอดแข้งบักพร้าวเนาะ
เบิดเมี่ยงเลย หน่วยกระแซบ
หน่วยกระแซบครับเนี่ยครับปลาสวยๆเลยครับปลาตะเพียนสวยๆนี่ครับปลาคอใหญ่ครับเบิ่งครับ
ปลาคอใหญ่แน่น่ะนะ
หัวมีแต่หัว
มีแต่หัวโคโลเลยครับนี่แหละครับปลาคอใหญ่แล้ว เออ ครับผม เนี่ยครับปลาตะเพียนปลาขาว อ่า โอ้มาแล้วครับ ฮึบ โอ้ยได้สองตัวครับปลานวลจันทร์ ครับตัวง่ายนึงครับ ทั้งที่ก็บ่ธรรมดาด้วยครับ อ่าบ่ธรรมดาครับทั้งที่ก็เลย เนี่ยปลา ปลาที่ได้มาบ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
บ่เขาครับ ตัวนี้ครับพี่น้องมีแน่มีแน่นอนมีแน่นอน นี่ครับสองตัวนะครับวงนี้ ปลานิ่นนี่ครับ อีกแล้ว เพี้ยนนะครับสองตัวแล้วครับ นี่ครับโอ้ นวลจันทร์บ่ครับพี่น้องอยู่บ่ยังอยู่ครับยังอยู่ อ่านี่ครับโอ้โห เรียบร้อยครับ ในสามตัวนะครับสามตัวครับนวลจันทร์กับตะเพียนนะครับ อ้าวมาหนึ่งตัวครับพี่น้องยังอยู่ตัวหนึ่ง ครับนวลจันทร์ นี่พี่น้องมาลุ้นกันแหน้อยครับแหน้อยเป็นยังไงนี่ครับเซียน เซียนแหรุ่นเย้า วานถือปลายังครับตอนนี้ เหลือบ่ครับเหลือบ่เมื่อกี้ก็ได้ไปตัวหนึ่งแล้วครับ สองตัวอืม ปลายังพี่น้องมาลุ้นกัน ปลาแหหน่อยครับ ครับลุ้นกันครับลุ้นกันครับปลาหยังครับลุ้นกัน ลุ้นกันครับ
โอ้ยเจ็บ เฮ้ยนั่นขาดแล้ว
แหน้อยนะครับพี่น้องแหน้อยต้องอุ้มขึ้นมานั่นครับปลานุ่นจันทร์ ครับนี่
นั่นสองตัวไหน
ครับนวลจันทร์ไงครับเออโอเคครับนี่
ตัวเดียว
<laughs> เออ ตายแหน้อยครับ
ไม่เป็นไรแฮเด็ก
นี่ครับตัวงามๆนะครับรุ่นใส่ประมาณสองโลกว่านะครับ ปลานวลจันทร์ กับปลาตะเพียนน้อย ตัวหนึ่งนะครับ อ๋อมีการสอนเหี้ยเอ้ามันยังงอปลาตัวนี้สักตุ้ย มันยังไงใส่กันนะโอ้ <laughs> สักตุ้ย
ครับ
เอาอีกแล้วครับพี่น้อง
เอาทีละสามพอแล้วพอแล้วบริษัทวัน
บาทละสามอีกแล้วเออดีครับ ว่าธรรมดาครับว่าธรรมดา เออบาทละสามนะครับบ่เมื่อกี้กับกับหัวบาทละสาม นี่ครับเหลือบ่ครับขึ้นมาแล้ว ยังอยู่นะครับพี่น้องยังอยู่ ยังอยู่ครับ ครับได้ปลานวลจันทร์นี่ก็แหละครับส่วนมากจะเป็นนวลจันทร์นะครับ บ่อนี่นวลจันทร์กับปลานิ่นนะครับ อ้าวถือคือเขาพี่น้องถือเขาปลาหยังมาเบิ่ง เสี้ยนแหหน่อยเอาอึดอึดอึดไปยังล่ะเออเออปลานิ่นครับพี่น้องปลานิ่น <laughs> หมานหมานหมาน นี่ครับถือคือเขาเอายังนอกบาดตัวนี้ เอาอีกแล้วพี่น้องอีกแล้ว เออถืออีกคือเขาครับ นี่ผู้มานี่ตั้งใดก็คือนะพี่น้อง ได้อีกตัวหนึ่งนะครับ
เจ้าไม่ว่าไง
นวลจันทร์ครับนวลจันทร์ใหญ่ นะครับบ่ต้องวันแตกลงวันใหญ่เวลา ค่อยๆก็ได้เขานะครับ ป้าดผุนคุณพ่อมาแล้ว ปลาอย่างนะครับตะเพียนบ่ ตะเพียนน้อยนะครับเหียทีนะครับ เป็นปลาตะเพียนน้อย นะครับ ถึงหลายเติบนะครับขาวจากผากเลย
ปลาไปป้นครับปลาไปป้น
<laughs> นี่ครับผู้หมานสร้างตุยคนเราบ่ต้องมาแตกหลายคนว่ามันจะได้หลายพวดนี่ครับ เออนะครับเป็นยังไงก็คือเนาะผู้หมาน
เราแม่มา
เออ
ตัวนี้น่ะ ที่มันออกมาน่ะ งานนั้นตัวอีก
เปียวกระสั่งขึ้นมา
สูงแน่พระเอาผีมาไกลๆ เออตัวนี้จับลงไปรถสั่น
ครับตะเพียนสามตัวเออนั่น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 ดูอีกแล้วเนาะ
ได้สิบ่ปล่อยรู้ป่านนั้นเด้
นี่ครับได้มาอีกแล้วครับตัวใหญ่
เพี้ยนไปปิ้นสวยครับปิ้นเพียง
สองเอาโชว์จังหน่อยครับโชว์โชว์ยกขึ้นเบิ้งจังหน่อย นี่พี่น้องโอ้ยรุ่นสุดยอดครับมันตัวใหญ่นะครับผม
เมียบดาครับเมียบดา
เมียบดาดอกมือนี้ <laughs> ปลานิ่นใหญ่ครับพี่น้องปลาดโถปลานิ่นใหญ่ตัวนั้นนะครับบ่ต่ำกว่าสองโลแล้วครับ <laughs> ใหญ่อีหลีครับใหญ่อีหลีเออ
มาเบิ่งปลานิ่นตัวละสามโลครับ โอ้มันตัวใหญ่โพดตัวใหญ่โพดนะครับ นี่ครับตัวละสามโลครับ
ปลานิลใหญ่
โอ้ยปลานิ่นใหญ่ครับตัวละตัวละสามโลครับโอ้ยผู้นี้ครับเจ้าของ เออเขาจะวานได้ครับ
เอานะครับ <coughs> ถือคือกันครับพี่เนื้อหนึ่งตัวสองสามสี่ครับอู้เต็มลำเรือครับเที่ยวนี้สี่โตนะครับ <laughs> นะครับหัวหน้าไส้กระถือนะปลานิ่นนะครับโอ้ถืออยู่ครับถืออยู่ <laughs> นี่ครับนวลจันทร์นะครับถือมากตัวหนึ่งนะครับเอามารุ่นเส้นเอิร์ธครับนี่กำลังห้าวขึ้นมาพี่น้องเห็นว่ามีซูนมีตีงอยู่ว่าสั่นอ่าเหลือบ่ครับเหลือบ่ต่ำบ่ต่ำบ่เอาคือมีโอ้ยถืออยู่พี่น้องถืออยู่นี่นี่นี่ <laughs> สองตัวสองตัวสามตัวเอ้ยได้ฮอดพูนนะการบักพร้าวน้ำเออของแท้ได้นี่ของแท้นะครับพูนนะตุ่มขึ้นมานะครับบลุ่มบตุ่มขึ้นมาทั้งนวลจันทร์ทั้งตะเพียนทั้งการบักพร้าวครับผมนี่ครับ เออหมาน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 ผู้หมานได้นี่นี่ครับ <laughs> สวยงามมากนะครับ สวยงามมากเนี่ยตัวนี้สวยครับพี่น้องรุ่นเกือบสามโลแล้วครับเนี่ยปลานวลจันทร์นะครับปุ่นในปุ่นก็ได้หลายนะครับได้หลายนะครับ สุดยอดครับสุดยอดเอาหมานบ่ครับมาลุ้นกันทีมงานจากหนองคายครับพี่น้องน้องเวิงนะครับ คือบ่นะครับสู้นอยู่สู้นอยู่พอสันต่ำอยู่สิเป็นไปอย่างนั้นครับไพ่ขึ้นแล้วพี่น้องน่าจะอยู่ครับนี่ครับนวลจันทร์นะครับนวลจันทร์อีกแล้วนะครับนวลจันทร์ใส่สวยๆนะครับถือกันเรื่อยๆครับส่วนมากจะเป็นนวลจันทร์นะครับกับปลานิ่นนะครับปลาบึกนี่ยังไม่ทันเห็นนะนะปลาบึกอ่าอ่าบ่อนี่อาจจะบ่มีนะครับบ่อที่ 2นะครับผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะปุ่นทางปุ่นเพิ่นเอาเอาเหอะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งพี่น้องเพิ่นเอาเหอะทางปุ่นนะครับทางฟังนะครับวานเหอะฟังแหะฟังไว้นะครับเป็นไงครับคือบ่คือบ่ปลาตะเพียนนี่แหละที่เออเอามาลุ้นกันพี่น้องว่ามันสิเหลือจักตัว
โอ้ยหลายอยู่นี่
เออหลายเพิ่นว่าเออจับดึกขึ้นเทละตัวเทละตัว <laughs> มีหอดการบักพร้าวบนตัวนั้น
ก้านมะพร้าวอะไร
การบักพร้าวก็มีเออ
แห่ด่างเก่าเนาะ
จับไปให้ละตัวดิเนี่ย
โอ้มันเอาขึ้นบ่ได้ครับแม่นบ่โอ้
สองตัวเด้อ
อ่านี่ครับตะเพียนนะครับ ดึกขึ้นดึกขึ้นอยู่นี่ครับมันอยู่ข้างฝั่งนะครับตอนนี้
ปลาปากเพราะว่าปลาตะเพียนมันสังเกตบ่ว่าปลาตะเพียนมันมันตัวเนี่ย
ใส่ใส่ผมเบิ่งเนี่ย ปลาปลาปากติ
แม่น
มัน
บ้านบ้านเฮาเอิ้นปลาอีปี
เออปลาน้ำโขงเนาะ
แม่น
นี่ครับพี่น้องคนว่าปลาปากเด้อนี่บ่แม่นตะเพียนครับมันเป็นตัวยาวกว่า
มัน ตะเพียน แม่นมันสิยาวกันล่ะ
ตัวยาวกว่าตะเพียนเพิ่นว่านะครับ ปลาน้ำโขงนะครับ
ทบอไปทบแถวทบแถวของนางมันว่าปลาปาก
ครับ
อันนี้ป่ามันยาวแหม
เอิ้นปลาอีปีผู้เฒ่าเอิ้นตะกี้
นี่ครับดึกขึ้นมาเรื่อยๆครับ ได้หลายตัวได้หลายตัวอยู่นี่
แม่นบอกมันใหญ่กว่ามันใหญ่ใหญ่หลายซะบ่
วัน เหอะฟังนะครับแล้วก็งุ่มเอานะครับ
เอาหมดแล้วบัด
หมดแล้วครับพี่น้องหมดแล้วแม่นถือของไงบ่อื้อว่าซั่น
โอ้ปลาปากอีกแล้ว
ไพ่ทั้งหลังก็มีครับ น่านนะครับได้มีแล้วครับปลาปาก หมดอีกแล้วครับหมดอีกแล้ว แสดงว่าถือหลายตัว นะครับ
เอาปลาตะเพียนน้อยเนาะมันบ่มีผู้ใดรู้จัก
นั่นครับเอาขึ้นมาอีกแล้วเอ๊บ
ได้ยินบ่
ย่นขึ้นย่นขึ้น
แถวนี้บ่มีผู้ใดรู้จักของจอมบอกให้เลยออกเลย เออ
นะครับมุดขึ้นมุดย่นมุดย่นนะครับ แสดงว่าถือคัก พูดนะครับโซ่ขาโซ่ขาบ่แม่นอ่าบะบะละยังก็เต้นระบำใต้น้ำเด้อพี่น้องเด้อโซ่ขาขึ้นมานี่คือมุดมุดเอาปลานะครับอืม อ่าบ่แม่นเต้นบาบาลีในน้ำนะครับ นานขึ้นมาตลอดปั๊บปั๊บพุ่นนะ
ฮะ
<laughs> มันมันบ่สุภาพที่
ไม่แล้วบ่เอาดากขึ้น
<laughs> โอ้ย
เกิดก่อนนอนนี่เดือนนึง
เอา หมุดแล้วครับอ้าวพี่เหนือหมุดแล้ว ถือปลายังครับพี่น้องมาเบิ่งกัน งานนี้ต้องได้ได้ตัวแน่นอนผมว่า อ่าแต่มีการมุดเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ
ปลาบึกน้องนี่ได้ได้จักตัว
ปลาบึกยังไม่ทันเห็นไหมครับ
แม่นบ่
ส่วนมากจะเห็นแต่นวลจันทร์ เออกระหัวก็ไม่เห็น
บ่ได้แต่มีน้องที่สามแถวเฮา
อ๋อ
เนี่ยจักมันยังแต่จอมหาป่าบ่พอนี่ ก็ได้เล่า อืม ห้าวขึ้นมาโลดจ้า มาเงี้ยมานี่ โอ้ละมุดละมุดสงสัยถือไปเนี่ย นี่ยังล่ะ
งาบักเผา
<laughs>
<laughs>
ปลาตัวตัสนะ
เออ
เด้เด้
เออเหลืออยู่ครับเหลืออยู่สองตัวนะครับปลาปาก
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนสองตัว นี่ครับจับตาเบิ้งทีมงานงอปลาเพิ่นว่าท่านได้ลงน้ำนี่ต้องได้ปลาเด้เพิ่นว่า นี่ครับแต่ได้ลงน้ำตรงได้ปลามันว่า อ่าเบิ่งกันพี่น้อง แมนบ่แมนบ่ลุ้นกันครับลุ้นกันสาวขึ้นมาแล้วสาวขึ้นมา อู้ยแมนอีหลีครับแมนอีหลีเออนะครับ นวลจันทร์นะครับนวลจันทร์ แน่นอนแน่นอน <laughs> ทีมงานเงาะปลากับหมานครับวันนี้กับหมานอยู่นะครับได้ปลาบึกสองตัวนะครับ นะครับ จากบ่อแรกมานะครับ
เบิ่งแหนี่ครับ อ่ากำลังดึงออกมา อุ้ยได้อยู่ครับปลานิ่น อ่าได้ปลานิ่นตัวหนึ่งครับปลาแล้วครับปลาแล้วปลาแล้วปลาแล้ว
อันอันผู้สางนี่เบิดเมี่ยงละมื้อนี้ปลาตัวเดียว
นี่ไงมันอยู่ในนั่นเฮียนั่นอุ้ย
เนี่ยครับนี่แหละครับตัวหนึ่งครับ นานบ่อยู่ในแหครับบ่อยู่ในแห
สูตรปลาสูตร
เนี่ยครับบ่อยู่ในแหครับตัวนี้ครับ
โอ้มันเหลียเผามันเหลียเผา
โอ้มันเหลือเผาว่าซั่นว่า <laughs> แสดงว่าครั้งที่เหลือนะมันเต็มเผาเยอะวะครับ
เฮีย
ดึงวะดึงวะ
ดึงเข้าไปเรื่อยๆ
มึงผลงานนะครับเด้อ
สองสามสี่
สามสี่แล้วครับ
สี่ตัวแค่นั้น
อ่ามาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เบิ่งผลงานครับ คนนะครับยกขึ้นมาแล้วครับโอ้ มาเบิ่งผลงานครับผลงาน ปาดโอ้โห ป่าแม่มาคักมาแหน่แต่ป่าครับมีแต่ไส้เดียวกันเลยครับเบิ่งป่าครับ เออเต็มแล้วครับเต็มแหเลย อ่าพอนะครับ อ่าฮอดจอมบุญแล้วครับ
ตัวย้อนเข้ามาเหลือเผาเด่น
เออเหลือเผาเลยครับอธิโยนตัวว่าตัวนึงได้ฮอดบักเผาน้อย โอ้ได้ทุแนวครับ ได้ฮอดไม่นาสามกับมี่โอ้ยคัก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 
เอาเบิดเลยบ่
เอาเบิร์เลยครับพูดนะครับปลาครับ อ่า ครับมือนี้ลุงโบกับเสรีเมียบ้านแล้วเด้อครับเด้อ คันว่าคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเด้อสิ่งสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง อ่าติดตามคลิปใหม่ๆครับมาเบิ่งกันสนุกสนุกครับ อ่ามื้อนี้ลุงโบขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่ติดตามชมขอบคุณหลายๆครับ